ครับ ผมนายแพทย์ก้องเกียรติ ลออวงศ์นะครับ จาก Absolute Hair Clinic วันนี้หมอจะมี Case Study มาให้ดูกันนะครับ ระหว่างการปลูกผมแบบ Strip FUT นะครับ หรือที่เรียกว่าการปลูกผมแบบ มีแผลเย็บนะครับ เทียบกับการปลูกผมแบบเจาะหรือว่า FUE ซึ่งอาจจะทำมาจากคนละที่กันนะครับ จะให้เปรียบเทียบกันดูนิดนึง คนไข้คนนี้นะครับ ซึ่งเห็นจากรูปตรงนี้ครับ ด้านบนนี่คือเป็นปลูกผมแบบ strip FUT นะครับ จากที่อื่น ส่วนด้านล่างนี่คือปลูกมาจากที่คลินิกเรานะครับ เริ่มต้นเลยก็คือคนไข้ ปลูกผมนะครับ ตรงแนวผมด้านหน้าจากบริเวณจากคลินิกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งปลูกไป 2,700 กราฟแบบแผลผ่าตัด แบบตัดเย็บนะครับโดย Strip FUT ซึ่ง ปลูกไปก็ประมาณ1สัปดาห์ คนไข้ก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยพึงพอใจนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำตามที่ตกลงกันไว้แนวผมด้านข้างเนี่ยก็ ไม่ได้ปลูกต่ำลงมา แล้วก็จะมีช่องว่าง รอยต่อด้านในนะครับ ซึ่งดูยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ นี่ก็เป็นแผลตัดเย็บนะครับ หลังทำไป1สัปดาห์ เน้นคนไข้ต้องการที่จะปลูกแนวผมด้านหน้าให้ดูแคบลงนะครับ ก็คือ รอยต่อตรงที่เห็นตรงนี้ครับ ด้านข้างตรงที่วาดไว้ แล้วก็ปลูกแซมด้านในให้ดูแน่นขึ้นนะครับ นี่คือด้านขวานะครับ แล้วก็จะปลูกแบบ FUE นะครับ ซึ่งFUT คงทำไม่ได้เพราะว่าเพิ่งปลูกมา1สัปดาห์นะครับ ทำ FUE ก็เราก็ปลูกตรงนี้เห็นว่าผมที่ปลูกไปก็จะดูแน่นกว่านะครับ เราแซมด้านนึง ด้านขวานะครับ เป็นแผลด้านหลังที่เราเจาะออกมานะครับ แต่เราไม่ได้โกนทั้งหมด ที่หลังทำไป3เดือนก็จะเห็นว่าผมที่เราปลูกด้านล่างเนี่ยก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนด้านบนที่ปลูก FUT มาเนี่ยก็ จะขึ้นช้ากว่านะครับ ด้านขวาของคนไข้นะครับ ผมที่เราปลูกไป FUE ก็ขึ้นเร็วกว่านะครับ ส่วนด้านบนก็ขึ้นน้อยกว่า นี่มาดูที่1ปีนะครับ จะเห็นว่าผมที่ปลูกไป ด้านบนเนี่ยก็ขึ้นค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ มีส่วนที่ไม่ขึ้นแล้วก็ขึ้นห่างๆ ส่วนผมที่ขึ้นมาก็อาจจะมีรอยเหมือนกับ ขนไก่นิดนึงนะครับ แล้วก็ผมที่ขึ้นมาก็จะดู เส้นไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็มีหยักโศกนิดนึง ส่วนผมด้านล่าง FUE ที่เราปลูกนะครับ ก็จะแน่นหนาขึ้นมา เปอร์เซ็นต์ที่ปลูกก็จะดีกว่านะครับ ผมก็จะดูเป็นธรรมชาติมากกว่า ด้านขวาก็จะเห็นว่าผมที่ปลูก FUT มาก็ขึ้นน้อยกว่าชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นคือหมอจะต้องข้อสังเกตให้ฟังว่าการ ทำ strip FUT หรือว่าปลูกผมแบบตัดเย็บเนี่ยจริงๆคุณภาพ graft ที่ได้ควรจะดีกว่า FUE นะครับ ซึ่ง แต่บางทีถ้าทำมาไม่ดีเนี่ยก็อาจจะขึ้นไม่ดีก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะเห็นเปรียบเทียบเห็นชัดเจนว่าปลูกแบบ strip ด้านบนกับ FUE ด้านล่าง FUE ก็ยังขึ้นดีกว่านะครับ ขึ้นอยู่กับฝีมือหรือว่าประสบการณ์ ของหมอด้วยนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ FUT ก็ไม่ได้ดีกว่า FUE เสมอไปนะครับ ในมือ ของหมอที่ต่างกันหรือว่าประสบการณ์ความรู้ความชำนาญนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ คุณก็ควรจะเลือก หมอเลือกคลินิกให้ดีนะครับ ว่าที่ไหนมีประสบการณ์ทำนะครับ ราคาก็เป็นส่วนหนึ่งบางคนเลือกของถูกก็คุณภาพอาจจะด้อยตามลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นคือ ให้ข้อสังเกตไว้นะครับ ควรจะเลือก คลินิกหรือหมอที่มีประสบการณ์นะครับอย่าพิจารณาแต่ของถูกจนเกินไปขอบคุณครับ